สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง อีฟ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่อง เมื่อฉันจำโรงเรียนผิดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เออ นี่ฉันรีบขับรถไปดีกว่า สงสัยน่าจะเข้าเรียนละ คุณแม่บอกว่าให้ฉันเนี่ยขับรถไปได้ ดีนะโรงเรียนเนี่ยเขาให้แต่งหน้าแล้วก็ทำสีผมได้อะไม่งั้นโดนด่าแน่นอนอะน่าจะเป็นโรงเรียนนี้นะ โรงเรียน high school น่ะ ใช่ น่าจะโรงเรียนนี้แหละ เอ๊ะ แต่ทำไมเนี่ย ถึงไม่มีคนเลยเนี่ย ถึงมีแต่รถคนเดียวเนี่ย สงสัยเขาน่าจะยังไม่มาแน่นอน เออ ข้างฉันเนี่ยแต่งหน้า ฉันแค่ทาแป้งกับทาลิปแค่นั้นแหละ ไม่ทำอะไรมาก เข้าโรงเรียน เอ๊ะ แต่ทำไม คุณครูบอกว่าเข้าโรงเรียนเก้าโมงไม่ใช่หรอเนี่ยเพิ่งแปดโมงเองทำไมยังไม่ทำไมเขาถึงไม่ออกมาเล่นอะไรตรงเนี้ย สงสัยเขาน่าจะร้อนน่าดูอ่ะ เออห้องฉันก็น่าจะอยู่ห้องหนึ่งทับหนึ่งนะ น่าจะห้องนี้แหละ อ่า สวัสดี อ้าว นี่เธอเป็นใครเนี่ย ก็ฉันเป็นนักเรียนใหม่ไง พวกเธอไม่รู้หรอ จะไปรู้ได้ไงล่ะก็คุณครูไม่ได้แจ้งอ่ะ เอ้า แต่ฉันเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่จริงๆนะ แล้วนี่เธอไม่รู้กฎหรอว่าคุณครูเนี่ยเขาไม่ให้ย้อมสีผมแล้วก็ไม่ให้แต่งหน้ามาโรงเรียนแล้วก็ไม่ให้กระเป๋าแบบเนี้ยกระเป๋าเดี๋ยวจะต้องเป็นกระเป๋าของทางโรงเรียนเท่านั้นไม่รู้หรอ แล้วก็คุณครูเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ไว้ผมยาวเขาให้แต่ไว้ผมสั้นนะเธอไม่รู้หรอจะเป็นไปได้ไงเนี่ยก็คุณครูเขาบอกว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ย้อมสีผมก็ได้แต่งหน้าก็ได้หรือว่าจะใส่กระเป๋าแบบไหนมาก็ได้นี่นาแต่พวกเราเนี่ยก็ต้องใส่ชุดแบบนี้นะเธอมาผิดโรงเรียนหรือเปล่าวะจะมาผิดโรงเรียนได้ไงเนี่ยก็ฉันเนี่ยมาถูกโรงเรียนแล้วฉันไม่เคยจำผิดโรงเรียนจ้าจะเป็นไปได้เหรอก็เนี่ยโรงเรียนซากุระจะซากุระได้ไงเนี่ยก็เนี่ยโรงเรียน high school ฉันว่านะเธอจำผิดละจะจำผิดได้ไงเนี่ยก็เนี่ยโรงเรียน high school เดี๋ยวรอหัวหน้าห้องมาแล้วเธอคุยกับเขาเองเลยนะแล้วหัวหน้าห้องคือใครอ่ะก็นายบอลไงเธอไม่รู้หรือไงเนี่ยคุณครูเขาก็ต้องบอกสิว่าหัวหน้าห้องเนี่ยคือใครแต่คุณครูไม่ได้บอกฉันนะว่าหัวหน้าห้องคือใครเนี่ยงั้นเธอก็รอไปอย่างเงี้ยแหละเธอฉันว่าเธอมาผิดโรงเรียนละจะมาผิดได้ไงเนี่ยฉันมาถูกแล้วเนี่ยพวกเธอแกล้งฉันใช่ไหมพวกเธอแค่แกล้งฉันแหละฉันรู้ทันนะอู้เธอนี่ไม่ฟังอะไรฉันเลยเนี่ยแล้วแต่ที่ว่าฉันเนี่ยมาถูกโรงเรียนแล้วพวกเธอก็ว่าฉันเนี่ยมาผิดโรงเรียนน่ะก็มันผิดโรงเรียนจริงๆอะดูเธอแต่งตัวสิก็คุณครูอะเขาส่งชุดแบบนี้บอกว่าให้ฉันเนี่ยใส่มาโรงเรียนวันนี้แล้วเธออะชื่ออะไรฉันยังไม่รู้เลยเนี่ยก็ฉันชื่อมิ้นไงคุณครูไม่ได้บอกพวกเธอหรือไงเนี่ย จะไปบอกได้ไงเนี่ยก็เธอเนี่ยไม่ใช่เด็กนักเรียนนี้ฉันบอกแล้ว ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เคยจำโรงเรียนผิด ก็เธอไม่ฟังฉันอย่างเงี้ยแล้วเธอจะจะไปรู้เหรอเธอเนี่ยไปดูหน้าโรงเรียนไปดูป้ายโรงเรียนเลยว่าเนี่ยโรงเรียนซากุระ จะซากุระได้ไงเนี่ยโรงเรียน high school เธออะแกล้งฉันอะ เอิมอ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยละลงไปชั้นล่างดีกว่า สงสัยน่าจะเข้าเรียนเรียบร้อยละ เอามีอะไรกันหรือเปล่าเพื่อนๆ อ้าวนี่นี่เธอเธออยู่ตำแหน่งหัวหน้าห้องใช่ไหมเธอช่วยมาคุยกับยายนี่หน่อยสิ เออนี่เธอเป็นใครเนี่ยแต่งตัวก็พิลึกละ ก็ฉันจะเป็นเด็กนักเรียนนี้น่ะ นักเรียนนี้เขาก็ต้องให้แต่งตัวแบบนี้สิ เธออะมาแต่งตัวแบบนี้ฉันว่าเธออะจำผิดโรงเรียนละ แถมโรงเรียนที่เขาไม่ให้แต่งหน้ามาแล้วรถสีชมพูนั่นน่ะ ของเธอใช่ไหมใช่ ก็รถนั่นน่ะ คุณครูเขาไม่อนุญาตให้ขับรถมาโรงเรียนน่ะ แล้วกระเป๋าเนี่ย คุณครูเขาก็ให้ไซส์แบบเพื่อนๆเขา แถมเธอยังแบบ ย้อมสีผมแบบคุณครูเขาไม่ให้ย้อมสีผมเธอรู้นะ แถมไม่ให้แต่งหน้าด้วย แล้วเธอทำผิดกฎคือเยอะมากเลยนะ เธอแต่งตัวแบบนี้น่าจะอยู่ในโรงเรียน high school หรือเปล่า ก็อยู่ห่างจากโรงเรียนซากุระไปนิดหน่อยอะ จะจะโรงเรียน high school เนี่ยก็อยู่ตรงนี้ไง จะตรงนี้ได้ไงเนี่ยเนี่ยโรงเรียนซากุระ เธอจำผิดแล้ว เธอรีบๆกลับไปที่โรงเรียน high school นะ จะไปไปได้ไงนี่ก็เนี่ยโรงเรียน high school เธอไม่รู้หรือไงเนี่ย จะไปรู้ได้ไงเนี่ยก็คุณครูไม่ได้บอกนี่นะว่าจะมีเด็กนักเรียนใหม่อ่ะ พวกเธอเนี่ยฉันว่าแล้วพวกเธออย่าต้องแกล้งฉันแน่นอนเลยอ่ะ จะแกล้งได้ไงก่อน เธออะรีบกลับบ้านกลับเอ้ยกลับโรงเรียนไปก่อนน่ะ จะกลับโรงเรียนได้ไงเนี่ยก็เรียนเนี่ยโรงเรียน high school จะ high school อะไรเนี่ยเนี่ยโรงเรียนซากุระเนาะ ก็ใช่นั่นดิเนี่ยโรงเรียนซากุระ ใครถามให้ใครเนี่ยเขาก็บอกว่าโรงเรียนซากุระหมด เธอจำผิดโรงเรียนนะ ฉันบอกว่าให้เธออย่าไปดูที่หน้าโรงเรียนเลยมันจะมีป้ายเขียนว่าเนี่ยโรงเรียนซากุระเนี่ย ไม่เอาอ่ะฉันขี้เกียจร้อนก็ร้อนอ่ะ นั่นไงเธอมาผิดโรงเรียนเองเธอก็ต้องนั่นนะนี่เฮ้ยฉันขี้เกียจเถียงกับเธอแล้วฉันไปนั่งดีกว่า นั่งโต๊ะเนี่ยสบายใจสุด นี่เธออย่าไปนั่งที่นั้นนะนี่ที่ฉันนะ จะที่เธอได้ไงเนี่ยนี่ที่ฉันน่ะ เธอลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเนี่ยที่นั่งฉันน่ะ ที่นั่งเธออะไรเนี่ย เอ้าเธอเข้าโรงเรียนนี้ทำยังไงเนี่ยคุณครูเขาก็ต้อง อะไรนะคุณครูเขาก็ต้องแจกเลขที่ให้เธอก่อนสิเขาถึงจันให้เธอนั่งได้อ่ะ แล้วเนี่ยก็ที่นั่งฉันนะฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องเธอไม่เข้าใจหรอ โอ้เธอเดี๋ยวฉันจะนั่งที่เนี้ยมันเป็นไรหรือเปล่าวะเป็นสิถ้าเธอเนี่ยไม่ลุกขึ้นไปนั่งที่อื่นนะเนี่ยที่ฉันนะ โถเธอจะเป็นอะไรไปเนี่ยฉันลุกก็ได้อ่ะอุ้ยเสียเวลาทั้งทั้งหมดเลยนั่งโต๊ะนี้ก็ได้เออ จะว่าไปแล้วเนี่ย ฉันเนี่ยก็จะ ว่าฉันเนี่ยจะไปนั่งเลขที่นี้ก็เอ๊ะมีสายโทรเข้าอ่ะแป๊บหนึ่งนะ เออสายโทรเข้าเออนี่นะเบอร์ใครวะเนี่ยขอรับแป๊บหนึ่งฮัลโหลค่ะ เออนี่หนูชื่อมินใช่ไหมเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหมอืมใช่ค่ะ นี่หนูเมื่อไหร่จะมาเนี่ยนี่ใกล้จะเริ่มคาบเรียนแล้วนะนี่หนูยังไม่มาเลยเอาหนูก็มาโรงเรียนแล้วนี่ไงคะเอาคุณครูรอต้อนรับเธออยู่ที่หน้าห้องเนี่ยทำไมเธอยังไม่มาเนี่ยคุณครูยังไม่เห็นเลย เอาแล้วโรงเรียนของคุณครูเนี่ยสีไหนเหรอคะ อ๋อสีฟ้าอ่อนนะจ้าเอิมนี่นายโรงเรียนนี่สีอะไรนะสีสีขาวโอเคค่ะงั้นหนูไปแล้วนะคะเออฉันขอโทษนะเมื่อกี้ฉันอาจจะจำผิดนิดหน่อยฉันกลับบ้านแล้วนะทุกคนบอกแล้วว่าเธอจำผิดก็ไม่เชื่อฉันนะอุ๊ยน่าอายอ่ะโคตรน่าอายเลยอ่ะ จำผิดโรงเรียนมาวันแรกก็จำผิดโรงเรียนซะละ ฉันเนี่ย ยังไปเถียงกับเขาเลยนะว่าเนี่ยโรงเรียน high school ไม่น่าเลยฉันเนี่ยอุ้ยกลับบ้านดีกว่าเอ้ยไม่ใช่กลับไปโรงเรียนดีกว่าตอนนี้น่าจะทังทันอยู่ร้อนก็ร้อนช่วงนี้เนี่ยก็เป็นมากับเรื่องนี้ดูจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง อี Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ